สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov และกิจกรรม rov เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนหายหน้าหายตาไปหลายวันครับผมขอโทษด้วยครับผมงานหนักแล้วก็ลูกเปิดเทอมผมแบบต้องตื่นเช้านะ แล้วกลางคืนก็แบบก็ต้องแบบพอเย็นก็ต้องแบบทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ไปออฟฟิศนะ overtime อะไรกันว่าไปนะครับผม ก็ไม่มี work life balance ในชีวิตผมเลยนะ มีแต่ work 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 นะครับผม แต่ว่าหวังว่าจะได้ life กลับคืนมาในช่วงวัยเกษียณนะ เออ ก็แบบอาจจะสักสี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ที่แบบว่าจะได้แบบชิลๆแหละนะครับผม ก็จะได้แบบใช้ชีวิตอย่างฉ่ำๆนะ เออ พยายามแบบสร้างรายได้เป็น passive income อยู่นะครับผม อ่ะ โอเค ก็เป้าหมายทางการเงินของผมนะ อันนี้ผมผมพูดไว้ก่อนนะครับผม ผมอยากจะมีแบบ passive income อะประมาณแบบเดือนละ หนึ่งแสนบาทนะสำหรับตอนเกษียณนะ แต่มันต้องใช้เงินเยอะมากเลยทุกคนอ่ะก็ค่อยๆลงทุนค่อยๆเก็บไป แต่ผมมั่นใจเลยมั่นใจเลยว่ามันผมจะถึงจุดนั้นได้แน่นอนนะ ก็หวังว่าทุกคนก็ไปกันให้ถึงนะครับผมก็ตั้งรายจ่ายของตัวเองที่อยากจะใช้ตอนเกษียณไว้นะครับผมแล้วก็ลงทุนแล้วก็จับจ่ายไป แต่ว่า หนึ่งแสน บาทที่ผมจะใช้ต่อเดือนตอนเกษียณเนี่ย ผมจะพยายามแบบไม่ให้มันกระทบเงินต้นที่ผมเก็บนึกออกปะเพื่อเอาความมั่งคั่งเนี่ยส่งต่อให้ลูกได้นึกออกไหมลูกผมก็จะได้แบบใช้ชีวิตแบบแบบที่เขาชอบอะเออโดยแบบมีมีเงินที่คอย support แบบเขาอาจจะชอบวาดรูประบายสีสมมุติสมมุติอ่ะเขาก็จะได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้แบบเอาแค่หาเลี้ยงตัวเองแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ชอบนะเออผมหวังไว้ว่าเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าลูกผมจะเลือกยังไงเหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ช่องเราจะมารีวิวกิจกรรมสองอย่างนะครับผมหนึ่งคือวงแหวนฮาโลวีนนะพรุ่งนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงนะตอนนี้สามทุ่มครึ่งอีกสองชั่วโมงครึ่งก็จะเข้าเทศกาลฮาโลวีนนะโอเคก็ใครจะไปเที่ยวก็ช่วงนี้ก็เศร้าๆหน่อยนะครับผมก็ต้องแบบแต่งตัวแบบ black black Halloween นะอืมก็วันนี้ผมมีทุกอย่างแล้วนะครับผมยกเว้นกรอบโรงเรียนปีศาจนะมันจะกี่คูปองเดี๋ยวจะเจ็บให้ดูนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวกิจกรรมมันจะมีของลดราคานะโอเคนั่นคือวงแหวนนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่บอกว่ามันลดกี่เปอร์เซ็นต์ไงนึกออกไหมแต่ผมก็คิดได้แหละห้าสิบ สี่สิบแล้วก็สามสิบไหมนะไม่ใช่ห้าสิบใช่ไหมถ้านี้อ่าห้าสิบสี่สิบสี่สิบนะเออทำไมไม่เขียนบอกลูกค้าซะหน่อยตรงมุมขวาบนอะไรก็ว่าไปนะเออคัมภีร์หนึ่งอันเนี่ยมันราคาเต็มคือห้าคูปองนะนะครับผมโอเคก็ไม่ซื้ออะไรทุกคนแต่ถ้าใครอยากซื้อก็ทั้งหมดเนี้ยสามร้อย สามสิบห้าไหมนะ เออ สามร้อยสามสิบห้า คูปองนะครับ แล้วก็ใช้คูปองฟรีได้ด้วยนะ ก็ผมแนะนำว่าใครมีคูปองฟรีเนี่ย ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวละลายคูปอง limited ที่ดีประมาณหนึ่งเหมือนกัน ลองจาก Valor Pass นะ เออ ผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับผม โอเค มาวันนี้ผมจะต้องการแบบเอากรอบอะ มันใช้ เจ็ดสิบ โทเค็นนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กันนะ เออ มีอยู่ สามร้อยสามสิบสาม ครับ เริ่มเลย อีกกิจ อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะรีวิวคือกล่อง limited ส้มอะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมต้องหา ไอ ดี ก่อนนะครับผม ไปลุย กรึบครับผม โอเค ช่วงนี้มันจะแบบเพลียๆทุกคน ผมต้องตื่นตีห้าครึ่งทุกวันอะ สองวันแล้วเนี่ย เออ แล้วก็วันก่อนหน้าก็หกโมง พรุ่งนี้ก็หกโมงอีกนะครับผม เพราะว่า เออ ถ้าลูกไปโรงเรียนก็ตื่นหกโมงเลย ถ้าตัวเองไปออฟฟิศด้วยก็ตีห้าครึ่งนะ เมาท์มอยกันไปตรงนี้นะครับผม อุ้ย อ่า หายไปหนึ่งร้อยคัมภีร์ได้มายี่สิบสามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะว่าแต่ละ skin แบบเขาเรียกอะไร มันมีโทเค็นอะไรบ้าง ผมให้น้องใน community นะ ส่งไว้ให้แล้วนะครับผม ตอนเมื่อคืนตอนแรกว่าจะทำแต่ว่าไม่ไหวจริง แล้วผมก็ต้องแบบเล่นเกมไง เติมไว้หลาย ไอ ดี ไง Valor Pass อ่ะ เออ นี่ก็ต้อง นี่ผมเก็บได้สอง ไอ ดี ละ เหลือ เออ ไม่รู้จะทันกี่ ไอ ดี เนี่ย เดี๋ยวให้บอท ให้บอทพยายามปั่นให้อยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็เมาท์มอยไปเรื่อยๆครับ ก็พรุ่งนี้จะไม่มีกิจ ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมายนะ จะมีระเบิดอีกทีคือวันที่หนึ่งนะครับผม อ่า ก็เหมือนจะมีโปรเติมปองนะวันที่หนึ่งนะ แล้วทำไม ทำไม สกินโอเมนซ้ำทำไมแกไม่เปลี่ยนให้ฉัน หมดไปแล้วสามร้อย เอ้ย สองร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์นะ โอเค ไปกันต่อ เจ็ดสิบ จะถึงไหม คือโดยปกติกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คัมภีร์นะ เออ รอบนี้มันเอาผมเยอะเกินนะ แต่ไม่เป็นไร ไอ ไอดีนี้คือคัมภีร์เหลือแบบ เหลืออย่างเงี้ยนะ เออ อื้อหือ หนักจริง หนักจริง ไปกันต่อ หกสิบเจ็ด นะครับผม ขออนุญาตไปแกะนิดนึงนะ อ่ะเนี่ย ทุกคนดูดิ คัมภีร์ที่เหลือเนี่ย ปึ๊บ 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 อืม ม้วนเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบเจ็ด เท่าไหร่อ่ะ เยอะอ่ะ เออ อ่ะ เอาแพ็คนี้ก่อน แกะมาสักห้าร้อยก่อนนะครับผม คือถ้ามีกรอบวิบวับมาเนี่ย ไอ ดี นี้ต้องโดนแน่นอนนะครับผม อ่ะ ถ้าอันนี้สุ่มได้จบก็จะเป็นได้เกินไปเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือหมดไปประมาณ สามร้อยห้าสิบคัมภีร์นะ ได้กรอบแบบเกินๆมานิดนึงนะครับผม ถ้าแบบเอาเป๊ะๆก็อาจจะแบบ สามร้อยยี่สิบห้า อะไรอย่างงี้นะครับผม ไม่แน่ใจเลยนะ rate อ๋อ ถ้า rate อันนี้สามร้อยเนี่ยมันจะสุ่มทั้งหมดคือ หกสิบ สามร้อยห้าสิบ ก็คือสุ่มหมด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ได้ เจ็ดสิบห้า โทเค็นก็หนึ่งกว่าๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าแต่ละ skin มันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ขออนุญาตแลกกรอบวิบวับก่อนโรงเรียนปีศาจนะ โอเคเลย นี่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวไปใส่ให้ดูครับผม แต่ว่า ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมรอสุ่มเอเลนดอร์แบบประหยัดให้ดูด้วยนะครับผม ใครที่ติดตามไว้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับเป็นตัวกล่องจัดเต็มนะ เดี๋ยวผมหา ไอ ดี แป๊บหนึ่งคนอ่ะ ขออนุญาตรีบรีวิวนิดนึง เพราะว่า ไอ ดี นี้แอบเข้านะครับผม ไม่รู้ว่าน้องที่ออฟฟิศมันจะยังไง หลักๆ หลักการของกล่อง skin จัดเต็มเลยนะครับผม ก็คือเปิดหนึ่งกล่องเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ skin พิเศษกับ skin สุดปังนะ ให้เปิดทีละกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าไอได้ skin พิเศษสองอันก็ไปรวมกันแล้วก็แลกสุดปังนะ หลักการง่ายเลย โอเค อันนี้ก็ใช้คูปอง limited ได้นะ ไปครับผม ซัดไปหนึ่งกล่องก่อน สุดปังเลยไหม อัตราส่วนของกล่องเนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบกับสิบ นะครับผม skin พิเศษอ่ะ แต่อย่าเพิ่งแกะครับผม เปิดอีกหนึ่งกล่องก่อนเลยนะ ถ้าเกิดได้สุดปังเราก็สบายตัวนะครับผม ตรงนี้ โอกาส โอกาสได้น้อยมากนะครับผม เอ่อ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ของดี เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน ไอ้ skin อาต้าเนี่ย หลายๆคนไม่มีในตัวกิจกรรม Mystery Box นะ เออ แล้วก็ตามหากันให้ควัก บางคนก็มีอาจจะต้องกดที่งานกัน สามร้อยเก้าสิบ คูปอง เอ้ย แบบกดเอา สามร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับผม ก็เศร้าอ่ะ เออ นะครับผม อ่ะ แต่ผมจะแลกห่วงยางสองอันนะ เข้าใจว่าน้องที่ออฟฟิศผมน่าจะยังไม่มีนะ โอเค ถามว่าห่วงยางสองอัน เอาไปทำอะไรครับผม เอาไปตรงนี้ แลกตรงนี้นะครับผม ตรงรถเข็นแล้วก็กล่อง skin จัดเต็มนะ แลกไปเลยนะ สักพักหนึ่งมาดูปุ๊บ มี skin ครบแล้วนะฮะเหมือนกันนะครับ โอเค skin ที่ skin ใหญ่ของมันของ skin ใหญ่ก็จะมีตัวนันตยาเวียดนามนะผม แกร็กชุดว่ายน้ำ เออร์รอลฮาฟโอนินะครับผม วอลคาร์ดนะ แล้วก็ตัวแพนด้าโชกุนนะ โอเค ชอบ skin ไหนก็จัดกันได้ครับผม แต่ก็อย่าลืมร้าน Gor Or For นะ อ่ะนิดนึงก่อน มันจะมีลูกแก้วเนี่ย ทุกคนแต่ละเดือนเนี่ย ให้เปิดลูกแก้วประมาณ สามสิบ ยี่สิบเนี่ยคือคุณคุณต้องได้ ยี่สิบ เป็นขั้นต่ำอย่างสมมติ ว่าไอ
Welcome to the warmest
ดี นี้คือ สิบห้า ใช่ไหมทุกคน
The train is about to depart.
อ่าคุณก็ไปดูเดือนนี้น้องผมยังไม่เปิดอ่ะก็ซัดซัดไปก่อนเลยนะครับผมต้องมีต้องมี ยี่สิบ ลูกนะถึงจะเปิดแต่ถ้ามี สิบเก้า ลูกให้ทำตามแบบที่ผมบอกเนี่ยอ่ะพอได้ สิบห้าปุ๊บคุณก็มารับตรงนี้ครับผมแล้วก็สุ่มอีก ห้า ลูกคุณจะได้ฟรีอีก หนึ่ง ลูกนะเท่านี้เลยอุ้ยได้ legend ด้วยนะครับผมตรงนี้ถือว่าดวงดีอ่า skin legend ซึ่งมีหมดแล้วเรียบร้อยแตกพ่ายครับผมอ่ะโอเควันนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเติมเกมที่ร้าน Gor Or For นะวันนี้ก็แพ็คย่อยๆจุงจริงจุงจริงนะครับผมแชทเงียบเหงานิดนึงนะแล้วก็มีเติมเกมอื่นๆได้ Mobile Legends พับ จี Valo นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม Energy น้อยนิดนึงนะขอโทษด้วย